วันนี้เรามาชี้ช่องอ้วนกันที่ ตลาดหัวหินนะครับ เป็นร้านนัทซังทาโกะนะ เป็นทาโกะเกี่ยวกับปลาหมึก เหลือ2ชุดสุดท้ายแล้วมาทัน ชุดสุดท้ายพอดี เป็นตลาดหัวหินนะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ตรง ธนาคารไทยพาณิชย์นะ ตลาดหัวหิน
เบนไปตัดตัวใหญ่นั่นหน่อย ได้นะ
เขาเรียกอะไรนะพี่เนี่ย
ทาโกยากิครับ
ทาโกยากิ ชิ้นเบ้อเริ่มเลย ครับ นัทซังทาโกะนะ ตลาดนัดหัวหิน คนเต็มเลย วันนี้มาชี้ช่องกันแค่นี้ก่อน ตามมากินกันได้นะ ทีเด็ดทีเด็ด เหลือ2ชุดสุดท้าย